สิเดินทางที สิไปเที่ยวทีเนาะ ก็ต้องเอาหมาเอาแมวไปไว้โรงแรม ไปไว้หม่องเลี้ยงมันหั้นนา เพราะว่าบ่มีไผเบิ่งเด้ เอาไปนำก็มีค่าใช้จ่าย โตใหญ่ปานนี้ บางโรงแรมเขาก็บ่ให้หมาเข้าโรงแรมเด้ สาวตุ้มก็รังเกียจเด้ ที่เวลาไปร้านอาหาร ผู้ใดเอาหมาเข้าไปนำ แม่นมันสินอนอยู่ซื่อๆ บ่ปากบ่ติง ห่าลางเทื่อมันก็สะบัดขนคือเก่าหั่นล่ะ แม่นมันสิอาบน้ำ เฮาก็ได้กลิ่นหมาคือเก่า เพราะฉะนั้น ตัดปัญหาเพิ่นก็ต้องเอาหมาไปไว้โรงแรมหมาเนาะ สาวตุ้มจั่งบ่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง แต่แค่มีต้นไม้ซื่อๆ สิไปไสก็ยังยาก เพราะว่ามันบ่มีไผหดน้ำจั่งซี้นะ มีอยู่แล้วหมู่ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากรบกวนเขา เนี่ย ซอยกันยก แม่ยกแมว ลูกจูงหมา ผู้ชายลากกระเป๋ากับ เว้ยเนาะ